ฮันนี่กำลังทำอะไรอยู่วะ ต้องขโมยมือถือมาแฉความลับให้ได้เลยค่ะ ด็อกเตอร์ดูนี่สิคะ
ใช่ตัว
เฮ้ยทุกคนวันนี้อะไปชวนด็อกเตอร์ไปกินข้าวดีกว่าค่ะ เฮ้ยทุกคน ฮันนี่กำลังทำอะไรอยู่วะ เฮ้ยทำไมต้องโน้มเข้าไปใกล้ขนาดนั้นด้วยอะ ฮันนี่อะแอบถ่ายด็อกเตอร์อะ
นี่ถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่า
เฮ้ยถ้าทุกคนจำได้นะคะวิดีโอของชีพายอะฮันนี่เคยบอกว่าความลับของนางอะคือการแอบถ่ายรูปด็อกเตอร์
ฉันตามแอบถ่ายรูปด็อกเตอร์ทุกที่ที่เขาไปอะ
นี่เหมือนพวก stalker อย่างนี้เลยอะ คิดแค่อะมีไอเดียแล้วค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราอะมาหาแผนการที่จะขโมยมือถือฮันนี่กันดีกว่าค่ะเพื่อที่จะได้เอาข้อมูลข้างในนั้นน่ะมาแฉให้ด็อกเตอร์รู้ว่าฮันนี่เป็นคนยังไงน่ากลัวขนาดไหนคอยดูนะฮันนี่ฉันน่ะต้องแฉเธอให้ได้เลย
โอ้ยด็อกเตอร์น่ารักจังเลยอะตอนนอนอะยังดูเท่เลยอะโอ้ย ดูสิคะทุกคน เหมือนลูกหมาตัวน้อยๆเลยอะ
ฮันนี่
เฮ้ยอะไร
ทำอะไรอะ
เอาฉันก็กำลังช้อปปิ้งอะ
ช้อปปิ้งเหรอ
ใช่ทำไมเหรอเธอมาทำไมฮะคิทแคท
โอ้ยฉันพอดีว่าฉันจะมาอวดว่าฉันน่ะเตรียมของขวัญไว้ให้ด็อกเตอร์ด้วยนะเฮ้ยยังไงอะคะแนนความชอบของฉันก็จะเพิ่มขึ้นสูงมากเลยนะ
อุ้ยคิทแคทเธอเนี่ยนะคิดอะไรไม่ออกก็เปย์ผู้ชายอย่างเดียวเลยนะ
ก็ฉันจะซื้อของที่ด็อกเตอร์ชอบ
เธอจะซื้ออะไร
ช่วงเนี้ยด็อกเตอร์เขาบ่นอยากได้เกมใหม่อะ Final Fantasy อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเธอไม่รู้จักหรอก
ฉันน่ะก็มีเซอร์ไพรส์จะทำให้ด็อกเตอร์เหมือนกันแหละแต่ฉันไม่บอกเธอหรอกเฮ้ยเนี่ย
เออพอดีโทรศัพท์มันจะร่วงอ่ะคิดคัดก็เลยหยิบให้มันจะตก
อ๋อเหรอเนี่ยพอดีฉันมีร้านแบบที่น่ารักน่ารักจะพาด็อกเตอร์ไปฉันจะเปิดรูปให้เธอดูนะเนี่ยดูสิร้านเนี่ยสวยมากเลยนะคนแบบรีวิวเยอะมากเลยฉันจะพาด็อกเตอร์ไปดินเนอร์กันแค่2 คน
ทุกคนนะคะ แผนแรกยังไม่สำเร็จเลยค่ะคิดแคทว่าเราจะต้องมีแผนสองค่ะก็เที่ยวให้สนุกแล้วกันนะ
โอเคจ้าคิดแคทเป็นอะไรของเขาวันนี้แปลกๆปกติไม่เห็นจะมาทักฮันนี่เลยอะ เฮ้ยดูรูปด็อกเตอร์ต่อดีกว่าด็อกเตอร์น่ารักจังเลยอะ ขนาดนอนขึ้นอืดก็ยังดูดี
ทุกคนค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะว่าฮันนี่อ่ะเป็นคนญี่ปุ่น คิดแคทก็เลยไปซื้อไดฟูกุขนมแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาให้ฮันนี่ค่ะ แล้วคิดแคทอ่ะก็ได้ใส่ยาไทยลงไปในไดฟูกุสีฟ้าค่ะทุกคน <laughs> แล้วรอบนี้นะคะคิดแคทจะต้องขโมยมือถือเยฮันนี่มาแฉความลับให้ได้เลยค่ะ ฮันนี่
อะไร
ฉันไปร้านไดฟุกุแถวนี้มาน่ะแบบอร่อยมากๆเลยนะฉันก็เลยซื้อมาฝากเธออะกลัวเธอจะคิดถึงที่บ้านนะก็เลยแบบซื้อมาฝาก อ่ะเธอหยิบก่อนสิ อะไรเธอทำไมทำหน้าอย่างนั้นอะ
เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยปกติเธอไม่ทำดีกับฉันนะ
ก็คิดแค่ว่าเป็นคนจิตใจสะอาดจิตใจดีไม่ใช่เหมือนฮันนี่นี่เนี่ยอ่ะหยิบสิ
กินยาลืมเขย่าขวดหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยเปล่า เปล่าเปล่าเปล่าหรอกเห็นก็เลยแบบคิดถึงอ่ะ
แต่เธอก็รู้ใจฉันนะเพราะว่าฉันก็ชอบกินไดฟูกุอ่ะ
เออจ้ะจ้ะหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
หุยวันนี้ใจดีจังเลยนะเนี่ยเอาสีนี้ดีไหมนะ
อุ้ยสีเขียวอะไส้มันไม่อร่อย
จริงเหรอ
เออเธออาจจะไม่ชอบก็ได้มันเป็นไส้ชาเขียวอะ
โอ้ยฉันชอบกินชาเขียวนะฉันมาจากญี่ปุ่นฉันก็ต้องชอบกินสิ
โอ๊ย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  ฉันกินแล้วเธอหยิบสีอื่นเลย
อุ้ยกินเลยได้น่าเกลียดมากเลยเธอเนี่ย
น่าขวบเหมือน
ฉันเอาสีนี้ก็ได้พอดีฉันชอบสีฟ้า เป็นไรเหรอคิดแคท
เบาแล้วกุดคอ
ฉันได้กินแล้วนะ
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยสิอร่อยมากเลยอ่ะเธอซื้อร้านไหนอ่ะ
แถวๆเนี้ย
แต่ว่า ฉันกินคนเดียวไม่หมดอ่ะ
ไม่คัดอิ่มแล้วคิดกินอันนี้อิ่มแล้วก็ได้
แต่วันนี้เธอแปลกๆไปจริงๆนะชื่อแคท
ไม่แปลกไม่แปลกเลย
จังสูงทำไม มันมีพิรุธอ่ะ
เปล่าไม่มีพิรุธไม่มีอะไรเลยจ้ะไม่มี
ทำไมรู้สึกปวดท้องอ่ะ
เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ฉันอยากเข้าห้องน้ำอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
อี ตดอะไรแถวนี้เนี่ย
อุ้ยฉันไปก่อนนะอุ้ย
สำเร็จค่ะทุกคน
โอ๊ยโอ๊ย
อะไรเหรอ
ลืมมือถือ เข้าห้องน้ำมันต้องเล่นโซเชียลนิดนึงอะนะพอดีเป็นคนฮอตอ่ะ ไปก่อนนะ
เฮ้ย อีกนิดเดียวค่ะทุกคนอยู่ในมือแล้วเชียวอะแผนต่อไปเลยแล้วกัน
อุ้ยหิวแล้วอะชวนด็อกเตอร์ไปกินข้าวดีกว่า
นี่นี่นะ
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ฉันขอโทษ
โอ๊ย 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 แกฉันหรือเปล่านะ
เปล่าฉันพอดีฉันช็อกอะขอโทษขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอาไปซ่อมให้เดี๋ยวฉันเอาไปซ่อมให้โอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอาซ่อมให้โอ๊ยเดี๋ยวฉันซ่อมให้นะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อะไรอะ
มือถือฉันเป็นรุ่นใหม่กันน้ำไม่เป็นไร แต่ฉันจะเช็ดที่เธอเนี่ยแหละ โอเคขอบคุณมากนะฉันไปละ ฉันจะไปชวนด็อกเตอร์กินข้าว
แบบนี้ก็ได้เหรอคะทุกคนกันน้ำได้เหรอไหนๆก็ออกไปกินข้าวกับด็อกเตอร์งั้นเราตามไปแผนต่อไปกันเลยดีกว่า เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคิทแคทก็ปลอมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้ววันนี้คิทแคทต้องขโมยมือถือฮันนี่มาให้ได้เลยค่ะเราจะได้รู้กันค่ะว่าในมือถือฮันนี่มีความลับอะไรกันแน่ค่ะทุกคน นั่นไงคะสองคนนั้นน่ะมาที่ร้านนี้จริงๆด้วยค่ะ เขาพากันไปนั่งตรงนู้นแล้วค่ะทุกคน งั้นคิทแคทว่า แกล้งไปเดินชนดีกว่าค่ะ ไปค่ะทุกคน
สตรอเบอรี่เนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ
จริงเหรอคะด็อกเตอร์ ขอบคุณด็อกเตอร์มากเลยนะคะที่วันนี้มากับฮันนี่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องแค่นี้เองทีนี้ลองชิมสตรอเบอรี่ไหมครับอร่อยมากเลยอ่ะ
ได้ค่ะฮันนี่ก็ชอบกินสตอค่ะ
อร่อยมากเลยนะครับ
อร่อยมากเลยอะค่ะ
แล้วฮันนี่กินน้ำอะไรอะครับเนี่ย
ฮันนี่กินน้ำลิ้นจี่ค่ะด็อกเตอร์ชิมไหมคะ
ลิ้นจี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
แน่ใจนะครับว่าลิ้นจี่
ใช่ค่ะลิ้นจี่โซดาไงคะ ด็อกเตอร์ชิมสิคะ อร่อยไหมอะคะด็อกเตอร์
อร่อยดีครับ
ฮันนี่ชอบกินน้ำลิ้นจี่อะค่ะ
เฮ้ยสองคนนั้นน่ะนั่งกระหนุงกระหนิงกันตรงนู้นนะคะทุกคน
ด็อกเตอร์คะฮันนี่ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะฮันนี่รู้สึกปวดท้องอะค่ะ
โอเคครับได้เลย
รอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวฮันนี่มา
พอดีเลยอะยายฮันนี่เอาโทรศัพท์วางไว้ข้างโต๊ะ โอ๊ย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  โอ๊ย ขอโทษค่ะหนูขอโทษค่ะ
นี่
มีอะไรเหรอคะ
ถืออะไรไปด้วยน่ะ
เปล่าค่ะไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่มีค่ะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย เป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ย เอาคืนมา มาขโมยโทรศัพท์ของฮันนี่ได้ยังไงเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้เปิดไม่ติด โอ้ยมาแล้วเหรอครับฮันนี่
ทำไมอะคะ
รู้ไหมครับเมื่อกี้เนี่ยไปนานมากเลยมีคนมาพยายามขโมยโทรศัพท์ด้วยเหรอครับ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
ฮันนี่ก็ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ดังๆด้วยอะ
โอ้ยดีนะครับที่ผมมารู้ทันไม่งั้นเนี่ยโดนขโมยไปเรียบร้อยแหละครับ
ด็อกเตอร์เนี่ยดีจังเลยนะคะช่วยดูแลข้าวของของฮันนี่อะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องเล็กน้อย
ด็อกเตอร์น่ารักจริงๆเลยนะคะเนี่ยน่ารักจริงๆเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ ว่าแต่ ข้าวมาหรือยังอะครับ
อะไรคะ นั่นสิฮันนี่ก็หิวแล้วว่า
แล้วรอกินข้าวกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปที่อื่นอีกฮันนี่
ค่ะ ได้ค่ะอุ้ยวันนี้ด็อกเตอร์ใจดีมากเลยอะ
เกือบโดนด็อกเตอร์จับได้แล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้คิทแคทได้มือถือของฮันนี่มาแล้วนะคะด็อกเตอร์ดันจับคิทแคทได้ซะก่อนนะเกือบจะกลายเป็นหัวขโมยไปแล้วอะค่ะทุกคน ทำยังไงดีอะคะ ทุกคนว่ายังไงอะทิ้งคอมเมนต์บอกคิทแคทหน่อยสิคะ งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเมื่อกี้คิทแคทแอบได้ยินว่าด็อกเตอร์จะพาฮันนี่ไปที่ไหนอีกสักที่หนึ่งคิทแคทก็เข้าไปตรงๆเลยแล้วกันคอยดูนะคะคิทแคทจะต้องแฉยฮันนี่ให้ได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะด็อกเตอร์กับฮันนี่นั่งเล่นน้ำก็อยู่ตรงนั้นนะคะ กันหนุ่งกันหนิงกันใหญ่เลยอะ แต่ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะเพราะว่านางอะเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนั้นน่ะ เอาละค่ะตรงนี้แหละถือว่าเป็นโอกาสดีเพราะว่าสองคนนั้นน่ะมัวแต่เล่นน้ำกันอยู่เลย ไม่ได้สนใจรอบข้างเลยนะหวานกันเชียวอย่างกับคู่รักกันเนี่ย
เฮ้ย อีกแล้วเหรอเนี่ย เอามานี่เลยนะทำไมขี้ขโมยแบบนี้เนี่ย
หนูไม่รู้ค่ะหนูไม่รู้หนูไม่รู้ค่ะ
ไปเลยนะ ฮันนี่ดูสิครับ
ใครอะด็อกเตอร์เห็นหน้าไหมอะ
ไม่เห็นนะครับใครก็ไม่รู้เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ดีๆแล้วครับ ผมว่าฮันนี่ขึ้นมาก่อนนะครับเราไปที่อื่นกันเถอะ
ใช่ค่ะด็อกเตอร์ตรงนี้อันตรายมากเลยอะ ขอบคุณด็อกเตอร์มากเลยนะคะด็อกเตอร์ดูแลฮันนี่ดีจังเลยอะ
โอ้โหไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องเล็กน้อยเราไปที่อื่นกันเถอะครับ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
ทุกคนเอาอีกแล้วค่ะด็อกเตอร์จับได้อีกแล้วอ่ะหุยไม่รู้จะเป็นผู้พิทักษ์ขี่ม้าขาวปกป้องยายฮันนี่หรือไงคะ เสียโอกาสหมดเลยอะค่ะทุกคนโทรศัพท์อยู่ในเงื้อมือคิทแคทแล้วแท้ๆคิทแคทอะคิดแผนดีๆออกแล้วค่ะทุกคนรอบเนี่ยคิทแคทต้องได้ล้วงลับความลับในมือถือยายฮันนี่แน่นอนเลยค่ะ สวีทหวานนี่กับคู่รักกันเลยอะค่ะทุกคน เหมือนด็อกเตอร์หลับอยู่เลยอะเอ๊ะ ฮันนี่กำลังทำอะไรอะ แอบหอมแก้มด็อกเตอร์ด้วยอะ แบบนี้ไม่ทนแล้วค่ะ ฮันนี่
อะไรคิทแคท
เธอทำอะไรอะ
อะไรอะครับ
เปล่าฉันไม่ได้ทำอะไรแล้วเธอมาได้ไงอะฮะ
พอดีว่ามาเที่ยวแถวๆนี้อะ
มาไงครับพี่แคท
เอาสิ
พอดีคิดแคทอะมาเดินเล่นแถวนี้ค่ะด็อกเตอร์
มาเดินเล่นหรือว่าตามมาฮะ
มาเดินเล่นจ้ะไม่ได้ตามมารู้หรือเปล่าว่าด็อกเตอร์อะเขาสอนฉันเล่นเกมใหม่ด้วยนะสนุกมากๆเลยอะด็อกเตอร์เขาเล่นเกมเก่งมาก
เหรอ เกมอะไรเหรอจ๊ะฮะ
ก็ Play 4ไง
ด็อกเตอร์ไปสอนคิดแคทเล่นตอนไหนคะเนี่ย Play 4มันต้องอยู่ในห้อง2 ต่อ 2ไม่ใช่เหรอ
พี่แคทอยากเล่นนะครับ
เธอรู้ไหมเสียวมากๆเลยอะ <laughs> ตื่นเต้นมากๆเลยอะค่ะฉันอ่อนหมดเลยนะ
ด็อกเตอร์ทำไมมีเสียวไม่ตื่นเต้นด้วยอะ
โอ้ยมันเป็น VR ครับเกม VR น่ะ
แล้วทำไมเขาบอกขาเขาสั่นด้วยด็อกเตอร์ทำอะไรอะคะ
ก็มันน่ากลัวไงครับโอ้ย
อุ๊ยเธอคิดอะไรของเธอ
มันมีอะไรน่ากลัวกับหน้าคิทแคทอีกเหรอคะเนี่ย
นี่เธอว่าฉันเหรอยายฮันนี่ก็เกมผีไงใครๆเล่นเขาก็กลัวกันทั้งนั้นแหละ
เนี่ยครับฮันนี่ดูสิครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ
ยังไงอะคะ
นี่ครับเนี่ยโอ้
อุ้ย มันน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะเนี่ย
ทำมาเป็นสวีท โอเคเลยสบโอกาสพอดีเลยค่ะทุกคน ด็อกเตอร์ฮันนี่งั้นเดี๋ยวคิทแคทขอตัวไปหาอะไรกินก่อนนะ
โอเคโอเค
จะไปไหนก็ไปสิบอกทำไมคิทแคทไปเลยฉันเล่นเกมกับด็อกเตอร์อยู่
ใช่ใช่
คอยดูเธอฮันนี่ฉันแฉเธอให้หมดเลย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคิทแคทก็ได้มือถือฮันนี่มาเรียบร้อยแล้ว โหทุกคน มีแต่รูปด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลยอะค่ะ มีกระทั่งรูปแอบถ่ายตอนหลับด้วยอะ หนักสุดมีรูปถ่ายใกล้ๆปากด้วยอะค่ะทุกคน รูปเมื่อกี้นี่คะที่คิทแคทเหมือนเห็นฮันนี่อะด้อมๆมองๆตอนด็อกเตอร์หลับอยู่อะ ดูสิทุกคน แบบนี้แยนนี่เป็น stalker ชัดๆเลยอะแบบนี้ต้องแฉให้ด็อกเตอร์รู้ค่ะทุกคนคราวนี้แหละด็อกเตอร์จะได้ไม่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวค่ะ
เออฮันนี่ลองเอามือถือของฮันนี่มาสิครับเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อ๋อได้ค่ะ เอ้ย เอ๊ะด็อกเตอร์
อะไรครับ
โทรศัพท์ฮันนี่อยู่ไหนอะคะ
ก็เมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้นี่ครับ
ใช่เมื่อกี้ฮันนี่วางไว้ตรงนี้อะมันหายไปแล้วอะ
แล้วหายไปไหนได้ครับเราไปตามหาดูกันก่อนนะครับ
ค่ะ ด็อกเตอร์เจอไหมอะด็อกเตอร์
ไม่เจอเลยครับ ฮันนี่มันไม่มีตรงนั้นหรอกครับ
มันไม่มีเหรอ
เหมือนสองคนนั้นกำลังหามือถือกันอยู่พอดีเลยอะค่ะทุกคน นี่ พวกเธอสองคนอะกำลังหาอันนี้อยู่ใช่ไหม
ฮะเอาไปได้ไงอ่ะคิดแคท
เธอนี่มันหัวขโมยเธอมันตัวร้าย
ใช่ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใช่คิดแคทอะไม่ใช่ขโมยอะไรแบบนั้นหรอกค่ะด็อกเตอร์ส่วนฉันก็ไม่ได้อยากหยิบมือถือเธอหรอกแต่มันมีความลับที่ฉันอะต้องแฉเธอฮันนี่
อะไรความลับอะไร
ความลับอะไรอะครับ
นั่นสิฉันมีด้วยเหรอไม่มีหรอกค่ะด็อกเตอร์คิดแคทอ่ะเขาพูดไปเรื่อยเขาว่าขโมยมือถือฮันนี่ไปเขาเลยหาข้ออ้าง
ไม่ใช่สักหน่อยด็อกเตอร์ดูนี่สิคะ เนี่ยด็อกเตอร์ดูสิคะยายฮันนี่เป็น stalker ค่ะดูค่ะดูค่ะ
ใช่ทำไมต้องแอบถ่ายด้วยล่ะครับ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเอามันไม่ใช่แคทเอามันไม่ใช่นะคะ
เห็นไหมคะด็อกเตอร์ยายฮันนี่อ่ะเป็น stalker ค่ะชอบแอบถ่ายรูปด็อกเตอร์ค่ะ
โอ้โหคราวหลังถ้าจะแอบถ่ายเนี่ยขอถ่ายดีๆก็ได้นะครับ
เฮ้ย เอ้าไงเป็นอย่างนั้นนะคะทุกคนทำไมด็อกเตอร์ดูไม่ทุกข์ร้อนไม่เดือดร้อนเลยเลยอะคะมีคนแอบถ่ายขนาดเนี้ยเป็นเอาหนักนะคะเนี่ยด็อกเตอร์ ไม่สนละ